สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิงวิธีขุดคลองไส้ไก่สวยๆแบบของสวนเฮานี่ล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะเฮาต้องเบิ่งเนื้อที่ของเฮาก่อนว่า เฮามีเนื้อที่ว่างหลายบ่เหมาะสิเฮ็ดคลองขนาดใด เฮาก่อนอื่นเฮาไปซื้อผ้ายางมาค่ะผ้ายางก็ซื้อได้ตาม ร้านวัสดุก่อสร้างสิใหญ่ๆนั่นล่ะค่ะ อย่างอาทิเช่นโกบอนก็มีนะคะเฮาก็มาเบิ่งค่ะ เพราะว่าถ้าเนื้อที่เฮาเล็กอันนี้คือเนื้อที่สวนเฮาแค่หนึ่งหนึ่งไร่ค่ะเฮาจะเหมาะกับคลองน้อยค่ะ เพราะว่าผ้ายางไม้หนึ่งมันกว้างหนามันนี่จะกว้างสามเมตรหกสิบ ยาวสี่สิบหลานะคะ ถ้าแบ่งครึ่งเฮาก็จะได้เป็นสองชิ้นแบ่งครึ่งให้ได้ แบ่งผ้ายางพลาสติกดำเนี่ยก็แบ่งครึ่งให้ได้สองชิ้นเท่าๆกัน มันก็จะได้อยู่ประมาณกว้าง หน้ากว้างเมตรแปดสิบยาวก็สี่สิบหลาเหมือนเดิมเพราะเราแบ่ง แบ่งครึ่งทั้ง แบ่งครึ่งทั้งยาวนะคะ พอเราได้แล้วเราก็มาคำนวณเลยค่ะ เราก็ใส่ตอกหลักสองฝั่งคำนวณ ยึดหลักไว้ค่ะก็ตีเส้นเสือกเด้อค่ะอยากให้มันสวยก็คือตีเส้นเสือกแล้วค่ะ เราก็มาคำนวณมันก็จะได้คลองลึก เพราะว่าพยางกว้างเมตรแปดสิบเราก็ต้องเผื่อ มันก็จะได้ลึก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนความลึกนะคะ แล้วก็ปากบ่อ แปดสิบ แล้วก็เผื่อชายขอบ เพื่อขอบไว้ไถกบดินนะคะข้างละยี่สิบ ข้างละยี่สิบเซนค่ะ แล้วก็เฮาก็ต้องหาไม้แหลมๆสลักตอกยึดเลยค่ะ ตอกยึดนี่เพื่อมันสิมั่นคงกว่ากัน มันบ่เสี่ยงว่าพลาสติกเฮาสิทรุดสิหยังนะคะ มันจะมาตรฐานกว่าเพราะเฮาเผื่อขอบหน่อย ถ้าไผเผื่อชายขอบสักสามสิบ สี่สิบก็บ่ต้อง เฮ็ดเป็นสลักยึดก็ได้ค่ะ อันนี้แต่ว่าสวนเฮานี่มันเผื่อแค่ยี่สิบเซนต้องใส่ สลักตอกยึดพลาสติกนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกรายละเอียดลงลึกกว่านี้เด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้นี่ค่ะ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ โชคดีตลอดปีมั่งมีตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ